เพื่อนๆวันนี้เฮาสิมาพาเบิ่งดอกเห็ดจ้ะ นี่วันนี้หลังจากที่ ได้ประมาณสี่คืนเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งจ้ะเห็ดก็ออกดอกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ แต่ยังเก็บบ่ทันได้หรอกจ้ะประมาณเที่ยงอะจ้ะพี่น้องน่าจะเก็บได้ นี่จ้ะ กำลังออกแต่ออกบ่เสมอกันเนี่ย มาจ้ะนี่กำลังออกแกพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังออกเป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆอะจ้ะพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ นี่ ออกทั้งสองข้างเลยจ้ะทางทางผลก็สิออกแล้วอีกฝั่งก็ออกจ้ะ แถวข้างล่างนี่ออกทุกก้อนจ้ะพี่น้องแถวหนึ่งสิมีสิบก้อนจ้ะข้างล่างนี่ออกทุกก้อนเลย อันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะกำลังออก ทางผลมีก้อนหนึ่งกำลังออกแบบเดียวกันจ้ะ ก็ถือว่าโอเคจ้ะออกทุกก้อนจ้ะเกือบทุกก้อน สิได้กินแล้วจ้า นี่จ้ะ ให้เราไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่น้องฝั่งไหนก็สิออกจั่งซี้ อันนี้ อันนี้ยังบ่ทันออกอันนี้กำเริ่มกำเริ่มมีแบบอันนี้จ้ะพี่น้อง กำลังเป็นเม็ดเม็ดเม็ดกำลังจะออกอะจ้ะ นี่จ้ะ กำลังจะออก ไม่ออก นี่ข้างล่างก็ออกดอกแล้วจ้ะ กำลังออกจ้า สองข้าง ฝนสาดใจเนาะเนี่ย ฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนสาดใส่ แล้วเราก็ต้อง เอาน้ำมาเช็ดออกจ้ะพี่น้อง เช็ดน้ำออกจากหม้องก้อนเห็ดนะจ้ะ แล้วเพิ่นสิเป็นเชื้อราจ้ะ ถ้าเราบ่เช็ดออก ต้องเอา สำลีอิหยังมาเช็ดออกจ้ะ จ้ะ งามๆกำลังออกจ้ะ